ขอบคุณผู้การหนึ่งผู้การโอนนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ ขอบคุณพี่ออสนะคะ ที่เอาเครื่องเสียงมาช่วยงานนะคะ ขอบคุณพี่ประพัฒน์นะคะสำหรับไฟสวยๆในงานค่ะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาในงานวันนี้นะคะ ขอบคุณอุ๋งอิงที่มาจากลำปางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เป็นความในใจนะครับ จากทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ แต่ก่อนที่จะลงเนี่ย คือ ผมมีความประทับใจกับน้องคนนี้คือว่าเป็นมือกลองที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันเมื่อก่อนฟอร์ไลท์เรา เป็นวงดนตรีที่ ไปประกวดแข่งขัน จนได้ร่วมเล่นคอนเสิร์ตกับคาราบาว โดยมีหนึ่งในนั้นก็มีน้องเต็มเนี่ยแหละเคียงข้างมาตลอด เราได้ทำงานกับวงที่ยิ่งใหญ่ก็คือคาราบาวมาด้วยกัน แล้วก็ได้เก็บประสบการณ์ดีความทรงจำดีๆมาร่วมกันตลอดระยะเวลา 4 ปีที่อยู่ด้วยกันนะครับ ก็รู้สึกประทับใจแต่วันนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยขอตีกลองให้สักเพลงได้ไหม นะตีกลองนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวหน่อยครับ
ยินดีครับ
ครับ มานักดนตรีขึ้นมาหน่อย <laughs> จะมาเดี่ยวได้มาทั้งวง เป็นเพลงที่พวกเรา ประทับใจมากแล้วก็ นะครับเป็นเพลงที่เราได้เล่นคอนเสิร์ตกับคาราบาวครับเพลงนี้แล้วก็ยังอยู่ในความทรงจำผมเสมอนะครับ เมื่อได้ย้อนไปดูในวิดีโอเก่าก็คิดถึงกัน เดี๋ยวเราทาง ทีมงานเซ็ตเครื่องสัก1 นาทีนะครับ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ จังหวัดเรานี่แหละนะครับนะเป็นเกี่ยวกับจังหวัดเรานะครับ ตากล้องเตรียม เก็บภาพเลยนะฮะเจ้าบ่าวนะครับวันนี้กับเจ้าสาว ก็เจ้าบ่าวบอกว่า พี่วันนี้เอาแบบกันเองกันเองนะแบบแขกผู้มีเกียรติก็มาแบบกันเองสบายๆนะครับ เราก็แบบจัดกันแบบกันเองคุยกันบ้างอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ พี่ตั้มพร้อมไหมเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าบ่าวบอกตึงมากเลยครับ
อะไรตึง
กางเกงกางเกง ให้เจ้าบ่าวมาตีไม่ปรึกษา
ถ้าไม่เล่นวันนี้ก็คงจะไม่รู้ได้เล่นกันอีกเมื่อไหร่นะฮะ
ผมว่าน่าจะย้ายมาอยู่นี่กัน
เอางั้นเลย ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเราได้เล่นกับคาราบาว แล้วก็มีทีมพวกเราเนี่ยแหละนะครับ ที่ได้เล่นนะครับ ลองมาฟังกันดูเพลงนี้นะ ทีมงานอย่าลืมเก็บวิดีโอเก็บภาพมันนะจ๊ะ เพราะว่า เป็นการยากมากที่เราจะมารวมกันนะนอกจากใครในวงสักคนหนึ่งจะแต่งงานนะ พี่ตั้มป่ะ
ผมว่าต่อไปเป็นหัวหน้าวงครับ
ยัง นะครับก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับนะมาดูว่าฝีมือของเจ้าบ่าวนี่ยัง แหม ยังฟิตอยู่อ่ะ
เฟี้ยวฟ้าวอยู่
เฟี้ยวอยู่นะลองฟังดูนะครับนะ ปีพุทธศักราช 2310 กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงเป็นครั้งที่สอง ครานั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงตีฝ่าวงล้อมออกมารวบรวมชุมนุมที่แตกกันอยู่เป็นก๊กเป็นเหล่า และขับไล่พม่าออกจากแผ่นดินไทยสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่นะครับ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข่าวและทุกมองข่าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นสองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝ่าฟันกรุงอยุธยา วันข้างหน้าก็จะมาทวงคืน แผ่นดินไทยด้านเดือดทัพข้าศึกวงล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเลิกรบเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพต้องงูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จันหลับไหลแหกวงในแหกวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าไปเมืองจันทร์
ยกเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตากตีชุมนุมต่างตั้งตีเจ้าฟ้าไม่แตกทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่มีก่อนเข้าตีเจ้าฟ้า เป็นบทเรียนทำจากเล็กไปใหญ่ เจ้าฟ้าสลาใจในไม่นานก็แตก จากอยุธยามาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกราช อยุธยามาเมืองจันทบุรี มากรุงธนบุรีตากสินมหาราช สองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ความหวังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าก็จะมาทวงคืนสองมือถือดาบอย่างมั่นใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ความหวังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าก็จะมาทวงคืน
ขอเสียงปรบมือดังให้กับเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ วันนี้ก็มาสร้างความสุขให้ทุกท่าน โอ้โหยังเก๋าเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอองค์ดำอีกสักเพลง
เฮ้ย เอาอีก <laughs> เดี๋ยวให้ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ไป ร่วมถ่ายรูปกับทางแขกผู้มีเกียรตินะครับตามโต๊ะนะครับ เชิญน้องอ้ำหน่อยน้องอ้ำไปไหนนะครับ นัดกันแป๊บ นัดกันแป๊บนึงนะครับ คือไม่ได้การซ้อมอะไรนะ ตอนนี้กระจัดกระจายมากวงเรา
ครับ ต้องงี้แหละครับ สถานการณ์เฉพาะหน้า
คนดูก็ลุ้นว่ามันคุยอะไรกันครับ นะครับ
คุณแม่บอกอยากฟังสามช่า บอก จะเต้นแล้วนะฮะบอกจะเต้นแล้วได้ที่แล้วนะครับ
ครับผม
สามช่านะครับ